กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟ งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพธิ์ใหญ่นะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันอาทิตย์ที่9มิถุนายน 2567 ครับบั้งที่1ครับไผ่สีทองบั้งที่2ฝ่าหลังฝนบั้งที่3ทองภักดีบั้งที่4สราชวงศ์หาแอดเทวดา6เจนจิรา7เทพพนม8อเฉลิมพล9นครดงบังยุคใหม่10นครสาใหญ่11เทพไก่น้อย12อังเจริญ13ปุยเมฆ14เพชรพนมไพร15นิสิตสุรา1นิสิต1นะครับ16นิสิต2นะครับ17แอดเทวดาบังที่2 18ภูมินรินทร์สิงห์ฟังทรายนะครับผม เป็นรายการบั้งไฟที่สวยงามนะครับมี18บั้ง18มัดเด็ดนะครับส่วนมัดเดาลุงหลอดก็มีให้เหมือนเช่นเคยนะครับผมติ๊กสีแดงจึงคืงครับเป็นมัดเดาทางสูงครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมี ไผ่สีทองนะครับผมสราชวงศ์ครับอเฉลิมพลแล้วก็เทพไก่น้อยนะครับแล้วก็ปุยเมฆนะครับผม ส่วนแอดเทวดาสองบังราคามันสูงกันไปเบิ่งเอาละกันนะครับ ผู้ใดเข้าถือกสิมานะครับเข้าบ่ถือก็ให้ระมัดระวังนะครับผมมื้อนี้ก็อากาศชื้นๆฝนตกนะครับ โปรดระมัดระวังนะจ๊ะสมาชิกนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ